ในวิถีชีวิตไทยแต่โบราณ เสียงระฆังยามรุ่งสาง เคยเป็นสัญญาณแห่งศรัทธา วันธรรมสวนะหรือวันพระเป็นวันที่พุทธศาสนิกชน พากันเข้าวัดทำบุญ ฟังธรรม และเจริญภาวนา วันธรรมสวนะคือวันที่พุทธบริษัท น้อมนำหลักธรรมเข้าสู่ใจ เชื่อมโยงความสงบสุขให้กับตนเอง ครอบครัว และสังคม ในวันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ขานรับแนวทางของกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ภายใต้แนวคิดศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน เพื่อรื้อฟื้นประเพณีงดงาม และเติมเต็มหัวใจของคนไทยด้วยคุณธรรม
ตลอดจนเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจใสสะอาด ตักบาตรด้วยอาหารพื้นบ้าน สมาทานศีล หมั่นภาวนา ทำจิตใจให้สงบ สว่างและตั้งมั่น เป็นการปลูกฝังคุณธรรมผ่านกิจกรรมในครอบครัว บ่มเพาะจิตสำนึก ให้คนรุ่นใหม่รักวัด รักวัฒนธรรม อีกทั้งอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากคนในชุมชนควบคู่ไปกับการเข้าวัดทำบุญ เพราะทุกการอุดหนุนคือพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เป็นวงจรบุญที่ต่อยอดได้จริง
โครงการนี้ประกอบด้วยกิจกรรมตลอดเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่น กิจกรรมตักบาตรบนเมฆทุกวันพุธ ณ กำแพงเมืองเดิม หน้าวัดเมธังกราวาส จุดเช็คอินใหม่ ใจกลางเมืองแพร่
โดยบูรณาการร่วมกับวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร และเทศบาลเมืองแพร่
และกิจกรรมทำบุญตักบาตรตามนโยบายของจังหวัดในวันธรรมสวนะจำนวนหนึ่งครั้ง ณ วัดสองแคว ผ่านใต้แนวคิด หิ้วตะกร้าเข้าวัดอุดหนุนชุมชน ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศาสนาไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะวัดไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือรากเหง้าทางจิตใจของสังคมไทย
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน น้อมนำพลังศรัทธาสร้างบุญให้ตัวเอง และเติมเต็มเศรษฐกิจชุมชน เข้าวัดวันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน เพื่อเป็นการฟื้นฟูประเพณีการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในวันธรรมสวนะให้กลับคืนสู่สังคมไทย ให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งคุณธรรมสืบไป